ถ้าพูดถึงนักต้มตุ๋นที่โด่งดังที่สุดในโลก หลายคนต้องนึกถึง Frank Abagnale Jr. เด็กหนุ่มอัจฉริยะที่สามารถปลอมตัวเป็นนักบิน หมอ ทนาย และเจ้าหน้าที่รัฐ หลอกคนทั้งโลกจนกลายเป็นตำนานใน Catch Me If You Can แต่คุณเคยสงสัยไหม เรื่องราวในหนังมันตรงกับชีวิตจริงของเขาแค่ไหน วันนี้เราจะพาไปเปิดความจริงแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่การปลอมตัว การโกงเช็ค จนถึงการหลอกเจ้าหน้าที่รัฐ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ในหนัง Catch Me If You Can เราจะเห็น Frank Abagnale ใส่เครื่องแบบนักบิน PanAm เดินเข้าประตูสนามบินด้วยความมั่นใจ สาวๆมองเขาเป็นฮีโร่ แล้วใช้ชุดนั้นเปิดประตูสู่โลกการโกง ขึ้นเครื่องฟรี กินหรูอยู่สบาย คนเคารพนับถือ เหมือนชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบ และหนังก็ทำให้เราเชื่อว่าเขาใช้ชีวิตเป็นกัปตันอยู่พักใหญ่ แต่ความจริงซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ Abagnale เคยยอมรับว่าเขาไม่ได้บินบ่อยเหมือนในหนังเลย สิ่งที่เขาทำจริง ๆ คือ หาชุดนักบินมาจากบริษัทตัดชุดมือสอง แล้วเอาไปใส่เพื่อสร้างภาพลักษณ์ จากนั้นก็อาศัยกฎ Deadhead ของสายการบิน ซึ่งอนุญาตให้นักบินนั่งเครื่องฟรี เพื่อย้ายไปยังสนามบินที่ต้องทำงานจริง Abagnale ใช้ช่องโหว่นี้แอบขึ้นเครื่องฟรี โดยไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบิน และในหนัง เขาทำสำเร็จมากกว่า 250 เที่ยวบิน รวมระยะทางกว่า 1 ล้านไมล์โดยไม่ถูกจับ แบบที่หนังพยายามทำให้เราลุ้นว่าเขาจะได้ขับเครื่องบินไหม เพราะเขาไม่มีทักษะบินเลย เพียงแต่ทำเป็นคุยกับนักบินจริง ๆ ได้แนบเนียน เรื่องจริง แม้เขาสามารถขึ้นเครื่องไปได้หลายครั้งโดยไม่ถูกจับ บันทึกระบุประมาณ 50-60 เที่ยวบินจริง แม้จะน้อยกว่าที่เขาเล่าในหนัง แต่ก็ถือว่าทำให้สายการบินและเจ้าหน้าที่สนามบินหลงเชื่อได้ ตรงนี้จึงกลายเป็นจุดที่หนังใส่ความดราม่าเพิ่มเยอะ จากการโกงค่าเครื่องบินฟรี สู่ภาพลวงตาของการใช้ชีวิตหรูหรา ในฐานะกัปตันการบิน เด็กวัยรุ่นหลอกเจ้าหน้าที่สนามบินและสายการบินทั่วโลก ได้เพียงแค่ชุดเครื่องแบบกับความมั่นใจในการแสดงบทบาท นี่คือพลังของภาพลักษณ์ที่สามารถเอาชนะความจริงได้ คุณเชื่อไหมว่า แค่มีความมั่นใจกับเสื้อกาวขาวหนึ่งชุด ก็สามารถทำให้คนทั้งโรงพยาบาลเชื่อว่าคุณคือหมอจริง ๆ ในหนัง Catch Me If You Can เราได้เห็น Abagnale รับบทหมอคอนเนอร์สที่โรงพยาบาล เขาเดินเชิดหน้าอย่างมั่นใจตอบคำถามแบบสั้นๆ แต่เฉียบคม และที่น่าตกใจคือ เขาสามารถบริหารทีมแพทย์ได้โดยแทบไม่ต้องรักษาคนไข้เอง ฉากที่เขานั่งคุมโต๊ะ สั่งให้แพทย์ฝึกหัดทำการผ่าตัดแทน คือจุดที่คนดูต้องอ้าปากค้าง นี่มันการหลอกที่อันตรายสุดๆ แต่กลับได้ผล แต่พอเทียบกับชีวิตจริง เรื่องนี้มีความแต่งเติมอยู่ไม่น้อยครับ Abagnale เคยอ้างว่าเขาปลอมตัวเป็นหมอเด็กด็อกเตอร์แฟรงค์วิลเลียมที่โรงพยาบาลในจอร์เจีย และอยู่ในตำแหน่ง Resident จริงๆ ดูแลแพทย์ฝึกหัดกว่า 8 คน ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาอยู่ในตำแหน่งนั้นนานถึง 11 เดือนในโรงพยาบาลจริงๆ แต่ตามหลักฐาน FBI และบันทึกจาก PanAm กลับไม่พบว่ามีการยืนยันชัดเจน เขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยหรือแค่ประจำอยู่รอบๆ โดยใช้ความรู้จากการอ่านตำราการแพทย์ และความมั่นใจในการพูดทำให้คนเชื่อว่าเขาคือหมอเต็มตัว สิ่งที่น่าตกใจคือ ถ้ามันเป็นจริง นี่คือคนที่ไม่มีใบแพทย์ แต่ใช้แค่ความกล้า การแต่งตัวและการแสดงออก เด็กหนุ่มอายุไม่ถึง 20 ปี หลอกโรงพยาบาลได้ทั้งแห่ง และสามารถควบคุมการทำงานของแพทย์หลายคน โดยที่ไม่เคยเรียนหมอเลย นี่คือพลังของบุคลิกบวกความมั่นใจ ที่บางครั้งก็มีอำนาจเหนือความจริง ลองนึกภาพดูครับ เด็กหนุ่มอายุแค่ไม่เกิน 20 ปี แต่บอกทุกคนว่าเขาเป็นผู้ช่วยอัยการรัฐ และสามารถทำงานด้านกฎหมายได้อย่างมืออาชีพ เรื่องนี้ใน Catch Me If You Can ดูเหมือนจะเหนือจริงแบบสุดๆ หนังเล่าถึง Frank Abagnale จูเนียร์แสดงบทบาทเป็นทนายหนุ่มทำงานในสำนักงานอัยการรัฐลุยเซียนา เขาสอบผ่านเนติบัณฑิตเพียง2 สัปดาห์ แล้วกลายเป็นผู้ช่วยอัยการรัฐ ความสามารถในการอ่านคนและใช้เอกสารปลอมทำให้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้า เชื่อว่าเขามีความรู้ด้านกฎหมายเต็มขั้นในชีวิตจริง ข้อนี้ถูกนักสืบและนักข่าวตรวจสอบแล้วว่าเป็นการอ้างเกินจริง ไม่มีหลักฐานว่า Abagnale เคยผ่านบาร์ลุยเซียนา หรือทำงานเป็นอัยการรัฐจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงการปลอมเอกสารและการใช้ความมั่นใจสร้างภาพลักษณ์เท่านั้น หนังทำให้คนต้องอ้าปากค้าง คือเขาสามารถทำให้คนเชื่อว่าเขามีความรู้ด้านกฎหมาย แม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนกฎหมายจริงเลย การแสดงออกอย่างมั่นใจ การเข้าใจขั้นตอนสำนักงานอัยการและการใช้เอกสารปลอมทำให้คนรอบตัวเห็นความจริงที่ไม่มีอยู่จริง นี่คืออีกตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความเชื่อมโยงระหว่างบุคลิกภาพกับการสร้างความน่าเชื่อถือ สามารถทำให้คนทุกระดับหลงเชื่อได้ แม้จะเสี่ยงกับกฎหมายและศาลก็ตาม ในหนัง Catch Me If You Can ฉากที่ทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้างคือ Frank Abagnale จูเนียร์สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่กรมกิจการลับสหรัฐ ชื่อแบร์รี่ แอลเลนเดินเข้าห้องประชุม FBI แบบมั่นใจ เขาใช้บัตรปลอมและความรู้ด้านเอกสารทำให้เจ้าหน้าที่ FBI เชื่อว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆ ชีวิตจริง เขาเคยปลอมเอกสารและบัตรเจ้าหน้าที่หลายครั้ง แต่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่จริง เป็นเพียงที่ปรึกษาภายนอกในอนาคต ทั้งสองเหตุการณ์นี้ เป็นเพียงสิ่งที่เขาเล่าเอง ไม่มีเอกสารยืนยันในแฟ้มคดี ดังนั้นน่าจะเป็นสีสันในเรื่องมากกว่าความจริง ในหนังบอกว่าเขาหลอกเจ้าหน้าที่รัฐได้สำเร็จด้วยเอกสารปลอมและความมั่นใจ แสดงให้เห็นว่าแค่การเข้าใจระบบและสังเกตคน สามารถสร้างความน่าเชื่อถือปลอมๆได้ นี่คือแก่นแท้ของความโกง Frank Abagnale จูเนียร์ซึ่งเป็นคดีหลักของเขา เขาสร้างเช็คปลอมจากหลายธนาคารทั่วโลก ใช้เทคนิคตรวจสอบลายเซ็นจริง เดินทางหลายประเทศ หลอกธนาคารและเจ้าหน้าที่รัฐ จนถูกจับและตัดสินโทษ 12 ปี แต่ถูกปล่อยก่อนครบโทษ เขาสร้างเช็คปลอมจาก PanAm ซิตี้แบงก์และธนาคารสวีเดน ใช้เทคนิคตรวจสอบลายเซ็นจริง ทำให้เช็คเนียนมาก เดินทางฝรั่งเศสและสวีเดน ใช้เช็คปลอมทำธุรกรรมหลายครั้ง ถูกจับและตัดสิน แต่ระหว่างนั้นเขาหนีไปประเทศอื่นได้ ศาลสหรัฐตัดสินโทษรวม 12 ปี แต่จริงๆ ถูกปล่อยก่อนครบ สิ่งที่น่าสนใจคือ เด็กวัยรุ่นสามารถโกงเช็คหลายประเทศทำให้ธนาคารและเจ้าหน้าที่รัฐหลงเชื่อได้ นี่คือความซับซ้อนของการโกงที่เกินความคาดหมายของคนทั่วไป สรุปแล้ว Frank Abagnale จูเนียร์เป็นนักต้มตุ๋นจริง แต่หลายเรื่องในหนังถูกขยายเกินจริง จุดจริงชัดเจนคือ การปลอมเช็คและการใช้ความมั่นใจหลอกคน ส่วนหมอ ทนาย นักบินและเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นการผสมผสานของความจริง บวกการแต่งเติมเพื่อสร้างเรื่องเล่า ความจริงที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ บุคลิกภาพและความมั่นใจสามารถหลอกคนได้ การสังเกตระบบและกฎเกณฑ์ทำให้สามารถใช้ช่องโหว่ได้ แม้เรื่องเล่าจะสุดโต่งแต่ก็มีแก่นจริงที่น่าสนใจ และสร้างแรงบันดาลใจด้านการคิดวิเคราะห์ แม้จะไม่มีทักษะพิเศษด้านกฎหมายหรือแพทย์ แต่ความมั่นใจ ความละเอียดในการสังเกต และความคิดสร้างสรรค์ของเขาทำให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งกลายเป็นนักต้มตุ๋นระดับตำนาน และนี่คือเรื่องจริงที่เหนือกว่าหนังหลายฉาก